ไปแล้วครับตอนนี้ นะครับนี่ บรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ กำลังไป
ยอดครับสุดยอด
เรากำลังจะไปหมายที่ใหม่นะครับ
ย้ายไม้ครับย้ายไม้ เพียงนี้นะแทน คืออยู่ จุ๊บ อยู่วะ ล่มบ่
ลม ไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่อีกแล้ว
ไม่อยู่อีกแล้วครับ
ใส่เยอะไหมปั่นเยอะไหม
วันนี้เราอยู่ที่ เอ่อหมายรับ
แม่น้ำชีครับยโสธร
พิกัดแม่น้ำชียโสธรนะครับวันนี้
กับเรือสาม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง MaK Fishing ครับผม
อ๋อคือคือคือนะแสนนะ ตอดมุบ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 อยู่อ่ะ
เหยื่อหมากเราวันนี้คงจะไม่ได้ทำงานนะครับ
ปรากฏ
เพราะว่า
ปรากฏไม่ได้กินครับปรากฏ
ปรากฏไม่ได้กินเลยครับตัวนี้
เรือสามลำครับ มาด้วยกัน
ตัวนี้คงจะเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับ ตัวนี้ว่าจะลงหน้าดินทั้งหมดเลยนะครับ
เหยื่อเล่นหน้าดินทั้งหมดเลย เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว ข้างหน้าสามครับข้างหน้าสามลำข้างหลังอีก ข้างหลังอีก อีกสองลำครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับได้ปลาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ชมครับผม
แต้มไม่ใหญ่ครับ
มาแล้วครับ
แต่ก็เป็นแต้มครับ
เอ อ ไปเปิดถังดูสิ
จัดไปครับ
มันถังด้วยนะแสนนะ
เป็นไงครับโอ้โห
เอ้ ย
ปากผิดครับ อายสาว
ไอ้สาวดิ มาอีกแล้วครับหนึ่ง
มาเลยครับ
หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มไหนโชว์โชว์ดีเลยนะสัน
หนึ่งแต้มนะครับ
เออเนี่ย
นี่ครับเห็นกันจ้าๆเลยครับ
เออใส่ อืมฝาทอดฝาทอด
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วครับหนักมาเลยครับ
หนักอึ้งตึงน้อย
โอ้ครับ
ๆหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มนะครับนี่ครับ
ใส่ละใส่ละนะสัน เฮ้ยคือมาถาม
เสี้ยนปรากฏนะครับ แต่ว่ามาตกปลานาดินครับมื้อนี้ เสียเสียเซลขนาดครับโอ้
เออ เออเอาไปถูกปลาปรากฏว่ากินเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วโอ้
ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่นะครับ
เอื้อนแล้ว ครับลุง ลุงเต็มติ๊กแล้วครับ กำลังเต็มติ๊กครับ โอ้
มาเด้อครับเด้อฟ้าวมาเด้อ
อืม
พิกัดซียโสธร
อ่า น้ำซียโสครับ
สุดยอด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
เอาปลา
Amazing ครับผม
ปลายังนี่
ปากกาครับ
ปลากาเออ
หมอช้างเหยียบครับ
เออคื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 อ
นี่คือหมอช้างเหยียบนะครับ
อีกหนึ่งแต้มครับนับนับหนึ่งครับนับหนึ่ง
เหยื่อลำนะครับแม็กฟิชชิ่งครับ
อืม
สุดยอด
อืม เป็นไงครับ
ไม่อยู่ครับ
ฮะเอา <laughs> นี่ดีมาอยู่
โอ้นึกว่าไม่อยู่ครับ
มาอยู่ยังไงดีดิ
อยู่ครับแหม
เอออีกหนึ่งแต้มอีก
มันเบาครับมันเบา
อืม
จริงแล้วตัวเล็กเราไม่นับนะครับ แต่มันขึ้นมาแล้วก็ต้องนับนะครับ
เออเออเออของเดียว
อ่าโอเคครับ
อ่า ปล่อยไว้ครับปล่อยไว้
ไปเรื่อยๆครับ
อืมเอาอีกแล้วครับ
ต้องต้องต้องเยอะๆหน่อยครับ
อีกแล้วครับช่างครับช่างแสนครับช่างแสน
มาแล้ว
มาแล้วครับไหนครับนะ
ไม่ให้ผิดหวังครับไม่ให้ผิดหวังครับโอ้โห
อืมเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เขาบอกว่าใสสวยครับ
เออ
ใสสวยนะครับวันนี้
ใส่ครับใส่
ครับ
โอเค
ใสสวยนะครับ ขั้นขั้นอ่อนๆครับ
คันอ่อนๆครับคันคันตก
ขั้นอ่อนๆครับเบิ้งเบิ้งครับ
คันตกปรากฏครับ
อันตัวประกวดด้วยครับ ครับผม
เออ
หนึ่งแต้ม
เออ
โคตรประทับใจครับ
เออ ครับทีมงานหน้าแล้วเดี๋ยวสิทธิ์ปรากฏ มาแล้วบ่
มาแล้วครับ
ใส่ละ โอ้ เต็มปาก
เต็มปากครับ
นี่
ใหญ่มาก
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใหญ่มาก
หาอะไรครับ
มาลุ้นนะครับ ปลาอะไรครับ โอ้
ปลาอย่างนี้
ปลาหมูครับผม
ปลาหมู
นี่ปลาหมูครับ
เออ
นี่อลังการครับ
เรื่องการงานสร้าง
ปลาหมูก็โดนครับ แปลกแล้วครับตัวนี้
เออ ใจ
ยังไม่ขึ้นนะครับ
แม่นของวะเนาะน่ะแสน
ตัวใหญ่นะครับยังไม่ขึ้นนะครับ ใหญ่มากครับ หลุดครับ
แกได้ลีลาอะไร ไหน โอ้มาอีกแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
อีกแล้วครับ
อย่าเล่นครับอย่าเล่นครับ <laughs> หลุดเด้หลุดเด้
มันหลุดอะไรครับมัน
เอ้ยหลุดเด่นหนึ่งแต้มเนาะ
มีแต้มครับผม มาแล้วนะครับมาลุ้นกันครับโอ้โหครับ แม่ตัวนี้หางแดงครับผม
เออทะเบียนทางแดงอ่ะ
ครับผมนี่ตะเพียนไฟครับ
เปลี่ยนไฟเดี๋ยวเขาเอินนะครับ
บ้านเขาเอิญตะเพียนหางแดงครับ
อืม
จัดไปครับผม
อืม อ่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม
แต้มครับผม
อ่ามันแต่ว่า
แต้มครับ
มันแต่ว่าน่ะเสียนนี่ โอ้ถอดหมวกแน่น่ะเสียนไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย คนมันนั่น
นี่ครับ มาแล้วครับ
อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับผม
ขั้นสัมผัสตะกอ
นี่ครับ อ่า
ปลาเกลี้ยงครับปลาเกลี้ยง
ครับจัดไปนะครับ
ขอครับผม
นี่เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้
การตามท้องนา
ไม่แดดครับไม่แดด นะครับ มาเลยนะครับ พิกัด <laughs> แม่น้ำชี
บรรยากาศน้ำซี น้ำซีใส่เลยนะแซม บ้านยัง
น้ำชี ซื้อแถวนี้ บ้านน้องหอยนะครับ แถวท่าทรายบ้านน้องหอยนะครับแถวนี้ ฝากร้านกิติมาฟิชชิ่งนะครับ ใครอยากได้คันเบ็ดที่ สวยงามแข็ง คงทนแข็งแรงนะครับ ไปกันได้เลยนะครับ กิติมาฟิชชิ่ง อำนาจเจริญนะครับ รู้สึกว่าจะมาแล้วนะครับผมผม
อยู่บ้านแสน
ยังไม่รู้นะครับ วัดไปทีนึงแล้ว มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับ คันเล็กๆนะครับ
ไหนมาค่ายให้
มานะครับ
เอา
มาลุ้นกันนะฮะ
อยู่บ่
รู้สึกว่าจะอยู่นะครับ อยู่นะครับ
อ๋ออยู่อีหลีตัวละเก่งหน่อยครับเก่งหน่อย
นี่ครับ นะครับผม
ตะโกกบ่เสียเฮิน
ไปจูบครับ
ไปยังก็เฮินไป
พระเก่งครับตัวนี้
ตะเก่งแล้วบ้านเขาเอิ้นบ้านพัก
เอิ่นเอิ่นคือกันอยู่ครับ
บ่
แต่ว่าพระโจกกับพระจอก เอิ่นคือกัน
<laughs>
อยู่แถวยโสธรนี่เอิ่นพระโจกนะครับ
อืม
แถวอำนาจเอิ่นพระจอกนะครับ จอกกับโจกก็คล้ายๆกันครับ
อืม
โอเคครับ
ครับอีกหนึ่งแต้ม อ๋อ
หนึ่งแต้มครับ นี่ปลาเก่ง
ปลากลิ้งปลากลิ้ง
จัดไป
ท่านในเขียวนั้นอยู่วะ
มาแล้วครับ
ท้ายได้ป่ะนะครับ
นี่ครับ
<laughs>
โอ้โหครับ
ปลาทูครับปลาทู
<laughs> ดอกนี้ครับโอ้ปลาทูนะฮะ
เอ้ย
เออโห ครับนี่ครับ
สองแต้มครับผม
โอ้โหแสงเลยครับผม
เออปลาทูปลาทู
สุดยอด โอ้ครับ
มันหันนี่มันยักยักยักเดียวติดแล้ว
นี่ครับโอ้ยสุดยอดครับนี่นี่ผู้ผู้ฝนตกได้ครับ
ยอดครับ
สุดยอดดี
แม่กับลูกครับได้แม่กับลูก
จัดไปแย่งเสียคนว่า
เตรียมถังไหมแบบนี้
นี่ครับ
สุดยอดครับ อู้ถือสองหมากว่ะ
มาแล้วครับโอ้โหหลุดพอดี
พอดีครับเก็บบ่ได้กิน
ตัวใหญ่นะครับนี่โอ้ใหญ่ครับไซส์ใหญ่เลย
ใส่สวยครับ
ไซส์สวยครับตัวนี้
อ๋อ ใส่แล้วแล้วแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับอยู่นะครับอยู่
อยู่ไหม
อยู่นะครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่นะครับ แต่คงจะตัวไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้นะครับ มาแล้วครับ ตัวตัวตัวไม่ใหญ่นะครับ
อืมตัวไม่ใหญ่ครับผม
ใส่เลยครับผมใส่เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก ใส่เล็กครับ
ตัวเล็กน่ารัก
น่ารัก แต่อย่าน่ารักบ่อยนะครับ
<laughs>
สวยนะครับตัวนี้
สวยป่ะนะแสน
ใช้สวยครับผม
ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ครับ
อ่าสีแม่
นี่ครับ ใสสวยมาก
อ่า สวยเยี่ยม
เยี่ยมครับเยี่ยม
อ้าว
เพิ่งทิ้งลงนะครับนี่เพิ่งทิ้งลงเลยนะครับ
เอ
มาอีกแล้วโอ้ยสุดยอดครับ
อคุณทิ้ง ให้
นี่ครับสุดยอดครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม ไปเยี่ยมมากแถวไหนล่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ครับ
เออ ง่ายแล้วครับไหน ไหน
โอ้ไซส์ ไซส์สวยอยู่นะครับ
พอได้ครับพอได้อีกหนึ่งแต้ม
พอได้นะครับ
เออยอดแต่ว่าไม่เคยเห็นหนานย้อนแสงนะเซน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละครับสายไกล <laughs>
หากินไก่บ่คันนี่
หากินไกลครับตัวนี้ นะครับ
อ่า
ถือว่าไซส์สวยครับผม
ใส่ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ไหนอาจจะซัดสิ
ใช้ได้ครับนี่ครับ
เอ
แหมมันสุดยอดอยู่แล้วครับ
อ ซัดได้ใส่ได้
อะไรครับนี่ดูดูครับมาแล้ว
ใส่สวยป่ะนะเซน
มาแล้วลูกจ๋า
<laughs>
ไซส์สวยครับผม
เออโอเค อีก
นี่ครับผ่านครับไซส์นี้
อีกนี่ ใส่สวย
ไซส์สวยนะครับ มาแล้วครับ
โอ้ยหนึ่งหน่อยเลยตัวนี้นะแสน
มาแล้วมาแล้ว แต่มันไซส์เล็ก <laughs>
ครับผม
เอาครับ หนึ่งแต้มนะครับ
ยะ
หนึ่งแต้มนะครับนี่ ใครอยากได้เหยื่อนะครับ ร้านจิตติมาฟิชชิ่งอำนาจเจริญนะครับ
ครับผม
เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ
ยินดีให้บริการ
ใช่แล้วครับเปิดทุกวันจันทร์ถึง
เสา
เสาร์นะครับ เวลาเก้าโมง ถึง ประมาณบ่ายสามสี่โมงเย็นนะครับ ไปหาได้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นอีกแต้มหนึ่งนะครับ
งามบ่นะแซมตัวนี้
ไซส์สวยครับตัวนี้
สวยสวยหรือไม่สวย
สวยครับไซส์สวยนะครับ
เออพอได้อยู่ครับ ลุดลุดลุด <laughs> นิดเดียว
โอ้นิดเดียวครับผมโอ้โหนี่ครับ
ครับ
นิดเดียวจริงๆแล้วนี่
เออ
โอ้โหนี่เนี่ย เห็นไหมครับ
เห็นเห็นเห็นครับลุดพอดี
โอ้โห เสียวมากเสียวมากแหม โอ้เสียวมากเสียวมากครับ
มาหรือยัง
มาแล้วครับ
มาหรือยังครับน้าเสียน
มาแล้วครับไซส์สวยนะครับผม ไซส์สวยมาก
<laughs> สวยสวย
สวยเมื่อวาน นะครับ
ตึกสวยตรงไหนมันถึกสองคอสิ
สวยเมื่อวานนะครับ
ถึกสองคอบาทมันหมุนแกงมากนะ
มาเป็นตัวใหญ่
เออ อ่า
โอเคครับ
หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม ครับผม ขนของขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมกลับบ้าน น้าแสน กลับบ้านแล้ว
โอ้ถือว่าโอเคนะครับ
เออพอใช้ได้เยอะ
ใช้ได้อยู่ ปลาก็ประมาณสองกิโล
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใช้ดูปลาครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่
นี่พอได้อยู่ บรรลุเขากับตัวนี้อยู่นี่ อ่าพอได้อยู่ นี่ครับปลารวม โอเคครับผม